สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่แป้งชมก็จะพาน้องๆไปรับของฟรีอีกแล้วค่ะ มันคือนะคะ หัวสิงโตสุดน่ารักบอกเลยว่าไม่มีไม่ได้แล้วนะคะเขาแจกเพียงแค่ 3,000 ชิ้น และพี่แป้งนะคะ มีโค้ดมาแจกให้น้องๆเอาไปใส่เยอะมากๆเลยนะคะ ดูให้จบคลิปเด้อเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง ซึ่งจริงๆแล้ว map แบบนี้นะคะพี่แป้งสอนน้องๆไปหลายครั้งแล้วนะคะ คือการที่น้องเนี่ยจะต้องมีสัตว์เลี้ยงและพาสัตว์เลี้ยงของน้องๆเนี่ยไปทำกิจกรรมนั่นเอง เพื่อให้เราเนี่ยได้เหรียญมานะคะใครที่เข้ามาครั้งแรกเนี่ยก็ต้องลองซื้อสัตว์ก่อนนะคะน้องๆแล้วก็เอาสัตว์เราไปเล่นค่ะเดี๋ยวพี่แป้งจะพาไปดูของฟรีชิ้นนี้น้องๆจะต้องมีเหรียญทั้งหมด1,500,000เหรียญนะคะในการแลกหัวสิงโต ซึ่งหากน้องๆพาสัตว์ไปทำนั่นทำนี่แล้วมี quest มาน้องๆสามารถกดเคลมเพชรได้นะคะ เพราะเราเนี่ยจะเอาเพชรไปแลกเป็นเหรียญได้ค่ะ ซึ่งวิธีการเล่นก็คือพอเราไปเห็นว่ามันมีของอะไรที่มันวิ่งวับแบบนี้นะคะ กดที่ตัวสัตว์แล้วให้เขาไปเล่นแล้วก็จะมีเหรียญเนี่ย drop มาเวลาเขาเล่นเสร็จนะคะน้องๆเราสามารถไปโลกอื่นๆ ได้นอกจากตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือว่านั่งรถไฟไปเมืองอื่นนะคะ โดยการที่เราจะต้องซื้อตั๋วรถไฟไปค่ะน้องๆซึ่งวิธีการเล่นมันก็จะประมาณนี้ค่ะ คือพาน้องหรือพาสัตว์ของเราเนี่ยทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่มันมีวิ่งวิ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็เก็บเหรียญ ซึ่งพี่แป้งเนี่ยจะให้น้องๆเนี่ยเอาโค้ดไปใส่นะคะ ซึ่งโค้ดเนี่ยมันจะแลกมาโดยการที่เราจะได้เพชรมา และโค้ดนะคะพี่แป้งจะขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ ทั้งหมดโค้ดเลยนะคะ หากน้องๆไม่เห็นเนี่ยพี่แป้งปักหมุดคอมเมนต์ไว้ให้นะคะ สมมุติมีเพชรเยอะแล้วน้องๆกดที่ shop นะคะ แล้วก็แลกเพชรนะคะ เป็นเหรียญมานะ แล้วเราก็แลกให้ครบจนถึง1,500,000เหรียญนะคะ พอเราแลกแล้วปั๊บนะคะ พอเรามีเหรียญครบเราก็กดมาตรงคำว่า UGC ขวามือ แล้วก็เดินมาตรงนี้ค่ะ ใครถึงแล้วก็เอามาแลก ซึ่งโค้ดที่พี่แป้งให้น้องๆนำไปใส่เนี่ยน้องต้องดูด้วยนะคะ ว่ามันจำกัดการใส่ไหมบางคนก็ใส่ได้วันละ 3 โค้ด4 โค้ด5 โค้ด6 โค้ดนะคะ แล้วโดนจำกัดการใส่ต้องใส่อีกทีพรุ่งนี้หรืออีก 2 วันนั่นเอง ยังไงก็ลองดูนะคะพี่แป้งทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิปค่ะ